สวัสดีครับก็ห่างหายจาก realme ไปนานนะครับ ล่าสุดกลับมาแล้วกับ realme X50 5G นะครับ ตอนนี้มันคือสมาร์ทโฟน 5G ที่ราคาถูกสุดนะครับ นอกจาก nova 7 se ของ Huawei นั่นเอง มากับสเปคที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ทั้งชิป Snapdragon 765G จอ 120Hz Dart Charge 30 วัตต์ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ที่ครบครันทีเดียวนะครับ ในกล่องมีคู่มือการใช้งานให้ แล้วก็มีสายชาร์จให้ครับ เป็นสายชาร์จ USB Type C แล้วก็ Dart Charge 30 วัตต์ ก็ให้อะแดปเตอร์มาเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องและเคสเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นแบบเคสใสนะครับ ติดฟิล์มกันรอยมาให้ครบเลยนะครับ ก็แทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับนะ ก็สำหรับตัวเครื่องเองก็ค่อนข้างกระทัดรัดพอสมควรนะครับ มากับหน้าจอขนาด 6.57 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอ IPS นะครับ แล้วก็สามารถปรับเรื่องของการแสดงผลได้ทั้ง 60 ถึง 120 Hz ถ้าปรับ 120 ก็จะเปลืองแบตนิดนึงนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ OS IE นะครับ ตัวนี้จะช่วยในการแสดงผลต่างๆ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ส่วนกล้องหน้าใส่มาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อม Depth Sensor สำหรับวัดชัดลึกชัดตื้นนั่นเองนะครับ ขอบด้านข้างผมว่ามันเป็นเมทัลนะครับ คือสัมผัสเนี่ยมันดีมากๆนะครับ มีพอร์ต Type C สำหรับเชื่อมต่อแต่ไม่มีหูฟัง 3.5 นะครับสำหรับปุ่ม power แล้วก็สแกนนิ้วเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ คล้ายกับ Realme 6 Pro นะ อันนี้ค่อนข้างดีเลยเวลาเราถือมือขวามันจะเข้ามือพอดีนะครับสำหรับฝาหลังผมว่ามันเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆเลย อันนี้คือสี Jungle Green นะครับวัสดุเนี่ยน่าจะเป็นกระจกเลยแหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในการจับถือกล้องเนี่ยใส่มาที่ 48 ล้านพิกเซล เป็น Quad Camera พร้อมแฟลช LED นะครับ โอเค มาดูซอฟต์แวร์ดีกว่า มากับ Android 10 นะครับ ครอบด้วย Realme UI ตัวล่าสุดนะครับ การทำงานถือว่าค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่ติดเครื่องมาไม่มากนักนะครับ อย่างไรก็ดีคุณยังสามารถลงแอปผ่าน Play Store ได้นะครับ ก็มี Play Store ให้โหลดแอปมันนะครับ ตามปกติ เรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยสำคัญมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับ Wi-Fi 5G นะครับ5 กิกแล้วก็สามารถรองรับ Dual Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ น่าจะเป็น 2 เสานะครับ ก็ทำให้การรับสัญญาณเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เรื่อง 5G นะครับ ตัวนี้รองรับทั้ง AIS แล้วก็ True นะครับ อนาคตก็มี dtac เปิดอีกแล้วนะครับ อันนี้รองรับได้แค่ซิมเดียวนะครับ ถ้าคุณเปิด 2 ซิม มันจะรองรับเป็น 4G บวก 3G นะครับ ถ้าคุณใช้ 5G ต้องใช้งานเป็นแบบซิมเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ผม test แล้วนะครับ อันนี้ผม test แถวเกษตรนวมินทร์ของ AIS นะครับ speed อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้า test ในกลางเมืองเนี้ย speed มันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็เขากำลังพยายาม optimize เรื่องของ Network อยู่ ก็รอกันต่อไปนะครับ โอเค เรามาดูเรื่องของ NFC ครับ อันนี้ก็มีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ Android Beam การเชื่อมต่อต่างๆ ก็มีครบเลยแหละนะครับ อันนี้ก็มีฟีเจอร์อื่นๆอย่างพวก motion gesture นะครับ ผมใช้ค่อนข้างบ่อยแหละ พวก double tap to wake หรือสามารถ run gesture อย่างวาดหน้าจอแล้วก็เปิดแอปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ และอันนี้ก็สามารถใช้งานแบ่งหน้าจอฟืบขึ้นเลยปาด 3 นิ้วขึ้นนะครับ ก็สามารถแบ่งหน้าจอใช้งาน Line อันนึงใช้ Face อันนึงได้นะครับ อันนี้หลายคนก็น่าจะได้ใช้งานกัน เพราะว่า ให้เปิด 1 หน้าจอก็อาจจะต้องสลับกันไปมานะครับ แล้วก็สามารถใช้ ตัวนี้เพื่อทำการ บันทึกหน้าจอได้นะครับ ไม่ต้องลงแอป แล้วก็เหมาะกับกลุ่มที่เล่นเกมนะครับเป็น caster อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถบันทึกระหว่างเล่นเกมได้เลยนะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกัน อันนี้ก็มี Game Space นะครับ จะเป็นutility ที่เอาไว้ตั้งค่าเรื่องเกมนะครับ เป็น boost performance นะครับ หรือปรับตั้งค่าพวกการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย ไม่ให้มันรบกวนเวลาเราเล่นเกมนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะครับ ผม test กับ Black Desert Mobile นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ผมปรับเป็น Mid High แล้วก็ Max FPS นะครับ เล่นสบายเลยนะครับ ไม่มีปัญหาก็เป็นเกมที่แดกสเปคพอสมควรครับ ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ ส่วน ROV เนี่ยผมไม่ค่อยห่วงนะ เพราะว่า Snapdragon 720G เองก็เล่นได้ลื่นแล้วนะ อันนี้คือ 765G ที่สามารถปรับได้สุดทุกอย่าง แล้วก็เล่นแบบลื่นๆเลยครับ 59-60 เฟรมนะครับ แถมภาพสวยอีกต่างหาก มาดู antutu ครับ test แล้วก็ได้ประมาณ 300,000 เศษๆนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะ test ได้ 303,000 ด้วย ก็ถือว่าสเปคดีมากครับ ใช้ Snapdragon 765G RAM 8 นะครับ ตัวนี้ใช้ Storage เป็น UFS 2.1 นะครับ ถือว่าเร็วทีเดียว เหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั่วไปเลยนะครับ มาดูกล้องกันดีกว่า มากับ Quad Camera 48 ล้านพิกเซลนะครับ ลูกเล่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะครับ อันนี้จะเป็นกล้องเลนส์หลักนะครับ ที่สามารถถ่ายได้ 12 ล้านพิกเซลนะครับ คือจะถ่ายเป็น Max 48 ก็ได้ เป็น Crop Sensor นะครับ 2 เท่า 5 เท่านะครับ เป็น Digital Zoom นะครับ มี Ultra Wide ที่ 8 ล้านพิกเซล สีสันสวยมากกันนะครับ มี HDR แล้วก็ Dazzle Color สำหรับปรับพวกฟิลเตอร์ ปรับโทนต่างๆ ได้ตามต้องการนะครับ อันนี้ผมว่า realme เนี่ยเขาจูนกล้องมาค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของวิดีโอที่สามารถถ่ายได้สูงสุด 4K นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้ง เลนส์ Ultra Wide นะครับ หรือซูมก็ได้ และมี EIS นะครับ ให้ใช้งานด้วยนะครับ รวมถึงเบลอนะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ เหมาะกับถ่ายคนหรือถ่าย object ต่างๆนะครับ แล้วก็มี Ultra Steady อันนี้คือโหมดที่โกงมากๆนะครับ คือ เวลาเราเดินเนี้ย มันจะเหมือนกับเราเสียบ gimbal อยู่นะครับ มันจะนิ่งมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างใน part ถัดไปนะครับ นอกจากนี้ก็มี Night Mode ด้วยนะ คือ Night Mode เนี่ยคุณก็สามารถใช้ ถ่ายภาพต่างๆ ได้ในเวลากลางคืน แน่นอนครับใช้เลนส์ Ultra Wide ได้ด้วย ซึ่งมันดีมากๆครับ เวลาเราถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ โอเคเรามาดูกล้องโหมด Expert นะครับ ก็สามารถถ่ายภาพ RAW ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเซตได้เยอะอยู่ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายครับ นี่ตามนี้เลย อันนี้ถ่าย indoor นะครับ แล้วก็มีเรื่องของถ่าย Ultra Wide ครับ สบายๆเลยเก็บภาพมุมกว้างได้นะครับ ถ่ายอาหารสีออกมาค่อนข้างสวยครับ contrast ดีทีเดียว ถ่ายกลางคืนหายห่วงครับ คือเขาถ่ายกลางคืนสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ macro ก็สามารถถ่ายเป็น dedicated macro mode ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างวิดีโอครับ เปิด Ultra Steady ด้วยจะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้ gimbal นะครับ ถือถ่ายธรรมดาเลยนะครับ จะเห็นว่ามันนิ่งมากๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูเลยละกัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Realme X50 5G เป็นมือถือที่ครบครันที่สุดในตอนนี้รุ่นหนึ่งนะครับ ทั้งเรื่องของจอสวยรองรับ 5G ชิป Snapdragon 765G นะครับ กล้องก็ถือว่าโอเคทีเดียว มีชาร์จเร็ว และแน่นอนครับ ราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้นะครับ แค่ 12,990 บาทเท่านั้นเองนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ถูกมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะหา ข้อเสียอะไรมาด่านะครับ โอเคสำหรับ Realme X50 5G ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากซื้อของแพงแต่อยากได้ครบนะครับ ได้มือถือ 5G เอาไว้ใช้งานยาวๆเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ คือไปลองเล่นที่หน้าช็อปก่อนตัดสินใจอีกทีได้เลยครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 12,990 บาทอย่างที่บอกไปนะครับ มี 2 สีนะครับ ก็คือ Ice Silver แล้วก็ Jungle Green นะครับ สวยไปคนละแบบ แล้วก็มีโปรโมชั่นของ Operator ด้วยลดไปสูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ